ก็ถ้าเขาไม่รับจริงๆ เดี๋ยวเราก็ปฏิบัติตามขั้นตอนต่อไป ผมแนะนำนะครับ น้องไปตั้งเวทีเองประกวดเอง น้องจะได้ทุกตำแหน่งเองครับ น้องควรอยู่ในโลกนิรมิต โลกจินตนาการ โลกเสมือนจริงด้วยตัวเองครับ ก็ถ้าเขาไม่รับจริงๆ เดี๋ยวเราก็ปฏิบัติตามขั้นตอนต่อไป นะขออนุญาตเช็คอ่า message ทั้งหมด ที่เขาพูดทั้งหมดก่อนว่าเขาพูดแล้วมันควบคุมอะไรอีกนะฮะรับไม่รับแล้วก็เรื่องอื่นด้วย เท่าที่ทราบข่าวว่า สำคัญก็คือเขายังคงมั่นใจว่า popular vote น่าจะเป็นของเขา Country of the Year น่าจะเป็นของเขา แล้วก็ National Costume ก็จะเป็นของเขา ผู้ชนะเลิศก็จะต้องเป็นของเขา นะฮะก็เราก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง ความจริงก็คือ National Costume ให้ทางบ้านโหวตเข้ามาสิบแล้วทางกรรมการอีกสิบแล้วเอายี่สิบมาให้ทางบ้านโหวตเอาเข้ามาห้ากรรมการเอาเข้ามาห้าจนเป็นสิบสุดท้ายแล้วกรรมการเลือกในสิบเป็นใครก็ได้ ซึ่งตอนนี้น้องเขา ไม่รู้ว่าเขาอ่านกติกา ซึ่งมีอยู่บน Facebook เขาเข้าใจหรือเปล่า ไม่ได้หมายความว่าคนโหวตสูงสุดแล้วจะต้องได้ถูกไหมฮะเป็นการโหวตมาข้างหนึ่งห้าคนสุดท้าย กรรมการห้าคนสุดท้ายแล้วก็ลบทุกอย่างทิ้งให้เหลือแค่สิบชุดแล้วเลือกแค่สาม นี่คือกติกาที่มาตรฐานทำมาทุกปี นะครับส่วน Popular Vote เขาเป็นอันดับสาม confirm เพราะเงินไม่เข้าใครออกใครมันได้อย่างนี้จริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้อยู่แล้ว Country เนี่ย เขาอาจจะเยอะกว่าในจำนวนที่เขาเห็น เพราะว่าแต่จะเป็น follower เดิม new follower only เขาไม่เข้าใจหรือเปล่าไม่รู้เพราะเรามีเครื่องติ๊ก automatic นะฮะทันทีที่กดใหม่มันจะเข้า แต่ถ้าไม่กดใหม่ มันจะไม่ follow ใหม่มันจะไม่เข้า ชัดเจนของเราค่อนข้างชัดเจนและเขาจะอยากเป็นที่หนึ่ง เป็นไปไม่ได้ เพราะคุณภาพไม่ได้
ถ้าเขาขอดูพวกหลักฐานอะไรต่างๆที่เรา
โอ้ จะดูอะไรล่ะครับ
กางให้เขาดูไหมคะว่าแบบจะได้เคลียร์ไปเลย
มีทุกอย่างอ่านกติกาเอาก็ได้ครับ กติกามันบอกทุกอย่างอยู่แล้วไม่มีอะไรซับซ้อนนะนะชุดประจำชาติก็บอกกติกาเขาจะชนะชุดประจำชาติได้ไงในเมื่อชุดประจำชาติของเขาบนเวทีคือชุดประจำชาติที่ไม่สมบูรณ์ เพราะชุดประจำชาติมีแค่ม้าตัวเดียวมันเป็นชุดประจำชาติที่สมบูรณ์ได้ยังไง แล้วก็อาการเหมือนผีเข้านะฮะมันจะเป็นเรื่องปกติได้ยังไง นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครทำอย่างนั้นและเขาเป็นคนที่มีปัญหามากๆกับมวลชน นะฮะชุดของเขาเนี่ย sorry นะ I speak Thai ชุด ชุดของเขาก่อนที่จะขึ้นประกวด นะฮะชุดของเขาก่อนที่จะขึ้นประกวดอีชุดที่เขาแต่งเนี่ย ไม่รู้เขาประวางอีท่าไหนยังไงอ่ะมีน้องนางงามอ่ะเดินผ่านชุดแล้วอาจจะเหมือนข้ามนิดหน่อย ทำให้เขาลงไปชักดิ้นชักงอเราจะต้องปฐมพยาบาลกันไม่ยอมหายต้องให้นางงามที่เดินผ่านมา มากราบชุดด้วยตัวเองใช่ไหม ใช่ใช่ไหมแชมป์ อะไรที่ทำให้เขาคิด มันเป็นสิ่งที่ผมก็คิดอยู่ตลอดเวลาว่าอะไรที่พาเขามาไกล เพ้อเจ้อไปถึงขนาดนี้ ผมแนะนำนะครับ น้องไปตั้งเวทีเองประกวดเองน้องจะได้ทุกตำแหน่งเองครับ และคนอย่างน้องก็ไม่ควรจะไปทำอะไรอีกแล้วที่มีการแข่งขันหรือมีการต่อสู้กับคนอื่นน้องควรอยู่ในโลก นิรมิต โลกจินตนาการนะฮะโลกเสมือนจริงด้วยตัวเองครับ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ